สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวี 4Z ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและบริษัทเมคโทรนิคประเทศไทยจำกัดร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU เป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ครั้งแรกในอาเซียน ในการเปิดตัวศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านนวัตกรรมการแพทย์แห่งประเทศไทย เพื่อยกระดับประเทศไทยให้ก้าวเป็น Medical Hub ของโลก ทั้งในด้านนวัตกรรมการรักษาการพัฒนาบริการสาธารณสุข การต่อยอดองค์ความรู้ เพื่อคิดค้นและวิจัยเทคโนโลยีอุปกรณ์ ทางการแพทย์ และความพร้อมของบุคลากรที่ตรงกับความต้องการของประเทศและภูมิภาค และอีกหลายโครงการที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจง มไหสวริยะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานเปิดงานณห้องประชุมคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา โดยมีบุคลากรและองค์กรด้านการแพทย์ และสุขภาพของไทยเข้าร่วมงาน
ค่ะก็ในส่วนของ Thailand Medical ทางทีมิตของเราอะนะคะ เราก็มุ่งหวังในเรื่องของการพัฒนาอันดับแรกเลยก็คือบุคลากรที่จะมาในทำงานในส่วนของ Medtronic เองนะคะดูแลในเรื่องของการเรียนการสอนของทางนักศึกษาจะเป็น hub ของการฝึกนักศึกษาฝึกงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของEngineering หรือในเรื่องของ Clinical Application ที่จะได้ใช้ Medical Device ของเราใน field จริงๆอะค่ะ ก็จะทำให้มีความชำนาญได้มากขึ้นนะคะ ในส่วนของการดูแลในเรื่องของการ R&D ในเรื่องของการวิจัยอะค่ะ มองว่าการวิจัยเนี่ยถ้าเราpartnering กับทาง Biomed เอง หรือทางคุณหมอผู้เป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยแล้วมีการต่อยอดในเรื่องของการมองหา unmet need มองหาว่าเราจะทำยังไงที่จะพัฒนาต่อยอดซอฟต์แวร์ให้มันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์คนไทยมากขึ้น แล้วเราก็จะลิงก์อันนี้เนี่ยกลับไปสู่ของ global R&D ของเราเพื่อจะทำให้มีการวิจัยแล้วก็พัฒนาต่อยอดได้อย่างดีขึ้น ก็จะทำให้ส่งเสริมศักยภาพของคนไทยเรานะคะในส่วนของการengineering ของเราได้ดียิ่งขึ้นค่ะค่ะ ก็ ต้องบอกว่าพันธกิจของ Medtronic เนี่ยมีอยู่ 3 อย่างนะคะ ก็คือดูแลเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะทำให้ฟื้นฟูสุขภาพ แล้วก็ทำให้มีชีวิตยืนยาว ใน 3 พันธกิจนี้เนี่ยเรามองว่าการที่เรามี TMIX Center เนี่ยจะทำให้เทคโนโลยีที่มีในเมืองไทยเนี่ยถูกนำมาที่มีในทั่วโลกเนี่ยถูกนำมาใช้ในเมืองไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้การเข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้การนำมาใช้หรือการปฏิบัติในขั้นของ treatment เนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดความผิดพลาดได้มากขึ้นค่ะค่ะ ก็ในส่วนของ TMIX เนี่ยนะคะ เรามองว่าถ้าเราทำไปอีก สมมตินี่เพราะนี่มันเป็นขั้นต้นนะคะ ถ้าในขั้นปลายเนี่ย ต้องยอมรับว่าความเจ็บป่วยหรือโรคต่างๆ มันก็พัฒนาเร็วมากนะคะ การที่เรามี Innovation Center ตรงนี้เนี่ยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยี มีการให้ความรู้ในเรื่องของโรคต่างๆ แล้วก็การรักษาต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ประชากรเองประชาชนของคนไทยเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยีได้ดีขึ้น การเข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยมันดูเหมือนแบบง่ายๆ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยการที่เราจะเอาเทคโนโลยีจากทาง US หรือจากทางยุโรปเนี่ยเข้ามาถึงเมืองไทยเนี่ยมันใช้เวลาขั้นตอนที่ซับซ้อนนะคะ มันต้องมีการขึ้นทะเบียน แต่การที่เรามาทำให้ทางแพทย์ผู้รักษาของเรา หรือทีมงาน engineer ที่จะเป็นผู้ใช้เครื่องมือเนี่ยมีความเข้าใจเนี่ยมันก็จะมีความยากลำบากนิดนึง แต่ถ้าเรามี TMIX แล้วเนี่ยมองว่าการ collaboration เนี่ยจะทำให้การถ่ายทอดเทคโนโลยี การนำเทคโนโลยีไปใช้ทำได้ดีขึ้นค่ะ ก็ตอนนี้เนี่ยเรามองแผนงานเรา work ใกล้ชิดกับทางคณาจารย์ของ Biomed นะคะ ก็step ต่อไปเราก็จะมาดูแผนระยะกลาง แล้วก็ในอีกสัก 2 ปีข้างหน้าดูว่าเราจะสามารถที่จะร่วมมืออะไรกันได้บ้างอย่างที่น้องๆใน panel บอกไปแล้วนะคะ ก็จะดูในเรื่องของ training and education เรามองถึงการ connect to user ได้มากขึ้น อย่างเช่น healthcare service provider ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น nurse เป็นพยาบาล เป็นทางmedical team ที่ support การต้องทำการต่อยอดตรงนี้มองว่าการใช้เทคโนโลยีจะเป็นไปด้วยดี แล้วเรามองถึงการต่อยอดว่าทำอย่างไร เราถึงจะเกิด sandbox อย่างที่ทางท่านอาจารย์จักริดบอกไว้ว่า ถ้าเรามีการระดมสมองรวบรวมความคิดระหว่างทาง Engineer Team ทางแพทย์ผู้รักษา แล้วก็ทางบริษัท3 party work ร่วมกันเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเรียนรู้แล้วก็นำความคิดจาก sandbox นี้ไปต่อยอด แล้วก็ทำให้มันเกิดเห็นได้จริงในมุมของการ commercialize ค่ะ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ